มาแล้วครับ ขบวนหนึ่งหกแปดนะครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา ห้านาฬิกา ห้านาทีนะครับ ขบวนหนึ่งหกแปดนะครับ ต้นทางกันตังนะครับ ปลายทางกรุงเทพกำลังจะผ่านบริเวณชุมชนบ้านเมงนะครับ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปดนะครับ กันตังกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ